ไม่บอกคุย ก็เลย ตาตั้งไว้บอกตั้งไว้ ก็ลุ่มตัวหันเสียก็ได้ เจ็บ ปักมือแดงคือก็ลุ่ม แต่บ้านโน้นที่บ้านโน้นนี่
นอน
บ้านโน้นก็ลุ่ม
นอนอนแอครับ
โน้นนี่
ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าขอส่งความสุข และความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ดังที่ทุกท่าน ได้ทราบแล้วว่า เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคต ข้าพเจ้า รู้สึกตื้นตัน ที่ได้เห็นประชาชน ทุกหมู่เหล่า พรั่งพร้อมกันมา
เพื่อนในร่วงเล่
ถวายสักการะพระบรมศพ อย่างต่อเนื่อง ด้วยความระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ พระราชกรณียกิจ ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อบ้านเมืองตลอดมา จึงขอขอบใจทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง และข้าพเจ้า จะถือน้ำใจไมตรี ของทุกท่านในครั้งนี้ เป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจ ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังความสามารถต่อไป
นี่เปิดเข้าเลยอ่ะแต่
ในรอบปีที่ผ่านมา
อ่า ว่า
กล่าวได้ว่า
รุ่นไหนล่วงเล่
มีเหตุการณ์ที่น่าวิตก
เปิดเข้าเลย
ห่วงใยอยู่
วันไหนล่วงเล่มา
พอสมควร
เนี่ยสบาย
เช่น
ไม่เจอแต่
สถานการณ์ ระหว่างประเทศ ในส่วนต่างๆของโลก
เปิดตัวที่ตัว
ที่มีความแปรปรวนและ
เพื่อที่เด็กแต่ว่า
แต่ว่าเปิดตัวใต้แกยัดตี
ตึงเครียด รวมทั้งภัยธรรมชาติอันร้ายแรง
แต่ไรล่วงมัน
เดี๋ยวจะมองนะ
มันเป็นนางเล่แต่มัน
ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้เผยให้เห็นปัญหา ข้อขัดข้อง ในด้านต่างๆอันกระทบกระเทือน ถึงชีวิต
ก็ประมาณต้อง
ความเป็นอยู่ ตลอดจนขวัญ
มันอันยาว
และกำลังใจของ เราทุกคนอย่างมาก
เมื่อดาวมันอยู่แบบที่มันเละที่ไหน
ด้วยเหตุนี้ การเพิ่มพูน สัมพันธไมตรี ระหว่างมิตรประเทศ และเสริมสร้าง
ที่เราอยู่มาเละที่
ความรักสมัครสมาน ระหว่างเราทุกคนในประเทศเดียวกัน
เดี๋ยวมันจะไปนั่งเป็นเป็น
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะร่วมแรงร่วมใจกัน ให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้น ในอันที่จะประกอบ
ต้อง
กรณียกิจ ตามภาระหน้าที่
เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ให้ประสานสอดคล้องกัน โดยยึดมั่นในความถูกต้อง
ไม่ได้
ความดีงาม และประโยชน์ของส่วนรวม
มันไม่ปืนไปตรงนี้เป็น
ประเทศชาติ ซึ่งจะทำให้ทุกคนในชาติ
ไม่ปืนตั้ง
ได้รับประโยชน์สูงสุด
ถ่ายอะไรอ่ะแล้วโทรศัพท์มาจากไหน
ความร่วมมือดังกล่าวนี้
นี่เครื่องนี้ของใคร
จะเป็นหลักประกัน
ของตา
ความมั่นคง
เอาไปเอามาจากไหน
ของ
ที่เขา
บ้านเมือง และความร่มเย็นเป็นสุข
อ๋อ
ของเราทุกคน
เดี๋ยว
ได้อย่างแท้จริง
เปิดดูดินี่
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แล้วก็ตามมาเปิดแต่ไม่เปิดที่เครื่องไป
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ
อะไร อ๋อ มัน
จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน
ประจำนะ
ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และมีความสุขความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป
หมดแล้ว
เรื่องนี้เป็นอะไร ไม่อะไรก็ต้องไม่ติดที่ ไม่ที่ให้เที่ยวไป
เนี่ยก็มันไม่มันไม่อะไร ไม่ ไม่มีสัญญาณ
เยอะบ้าง
ถ้าเอา
ไม่รู้
เอาเอาเอาถ้าได้ยัง เป็น
ไม่จะเป็นไม่ไม่อะไรเลย
ไม่ ไม่ เป็นที่
ไม่อะไรจะต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย ไม่ไม่ได้เลย ไม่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 
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นี่แหละคือต้องคือนะ ว่า
พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่
อืม
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่ปวงชนชาวไทย
ไม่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 
ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่
ไม่ไม่ นะ
มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง
แต่ว่าเรียกเทียบมันถึงไม่ต้องทำที่
ด้านล่างมีตราพระปรมาภิไธยวปร
กับที่ เรียกเยอะ
และตราพระนามาภิไธยสธ
ไม่เจอกับเรื่องข้างใน
เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร
ไม่ไม่เลย เจ็บตัว
ด้านขวามีตราพระบรมราชจักรีวงศ์อยู่ตรงกลาง
ไม่ตั้งเลยมันเลยคิดไปมันมันมัน
และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไปแล้ว
ทรงฉลองพระองค์ชุดสูทสากล ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในชุดไทยจิตรลดา
นี่ไปแล้วจ้า
ส่วนด้านมุมบนซ้ายมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ไม่ตรงนี้โน่นมาได้มาเป็นได้เลย
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสรวลและโบกพระหัตถ์ ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย
เล่ ไม่ไม่ นี่เราตรงนี้ มันตัวตั้งแต่เจ้า
ไม่เอาไว้เปิด ปกติ
นั่นมันตัดแต่ดังคืนเลยมันเนี่ย
ปกติเปิดคืนไหนอยู่
ยัง นะ
ปกติเปิดอะไรอยู่
ก็ก้องกวานไปไทยเลย มันมันอยู่โต๊ะนะ
ไม่ไม่เลย
มันก็เลยเสียงไม่ออกเสียงกวานไม่ออก เรียนร้อนจากโต๊ะเรียนร้อนจากโต๊ะ ไอ้ปีน้องตั้งแต่ที่
เห็นไหมพี่น้องตั้งว่า
มันดังคืออะไรเนี่ยมันแต่ฟังดีนี่ ก็ต้องใจนี่ ไม่ต้องไม่ต้อง เราเชื่อใจ อืม คืออืม มันดังคือ มันดังคือ อืม มันไม่ต้องทำอะไรไม่ต้อง ตั้งใจไม่ต้อง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
ก็คือในการ จัดตัวแบบนี้
เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพโดยมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนและหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนทรงร่วมในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย โดยในช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สวดในบทพระอภิธรรมใหม่ทำนองลากซุงซึ่งเป็นการสวดที่ต้องออกเสียงหนัก
ไม่ทราบว่าจะมาเดี๋ยว เห็นไหม ไม่ตรง
ในการว่าคำสวดทุกๆตัวอักษรเอื้อนเสียงทำนองจากหนักแล้วจึงแผ่วลงไปหาเบาและวัดบวรนิเวศวิหารสวดในบทพระอภิธรรมมัทธสังคหะทำนองสรพัญญะซึ่งเป็นการสวดที่ว่าคำสวด
ว่ามันทำไงล่ะ เออ ไม่ได้ทำ
เด็กไอ้เสือ
ชัดเจนและมีการเอื้อนทำนองเสียงสูงต่ำ
ไม่เคยชักไปในข้าวสิ
ไปพร้อมกับคำสวดนั้นๆ
ไม่ใช่ใช่เป็นไง การชาร์จ
พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญ
ไม่ไปเอามาทำไมก็เอาไปแทนที่บ้าน
เออฟังกันเลย
พระราชกุศลถวายพระบรมศพ
เนี่ยใช่จ้าเป็นตัวมัน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อ้าวไม่ถูกว่านี่ยัง
อืม
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เนี่ยใช่จ้า นี่
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้พลตรีหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ใช่จ้านี่
ไม่ไปชาตินั้นเลยแต่เดี๋ยวก่อนนั้นไม่แต่ที่ก็ลำบากเรา
ในพระบรมมหาราชวังในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ
อะไร
เนี่ยตั้งแต่ตั้งตัวมัน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวาย
มันยาวที่นี่
ชาวบ้าน
ภัตตาหารเพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ
ชาวบ้านจะนอนแอร์อยู่แบบ
อ่อนแอครับ
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่
ไม่คือว่าฉันนี่ยังอยู่บ้าน
พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
เดี๋ยวไปได้
จากวัดประยุรวงศาวาสสวดในบทพระอภิธรรมใหม่และบทพระ
ไปได้นู่นมาพระเจ้า เลยล้างก็มา
อภิธรรมสังคหะทำนองเลื่อน
อืม
และวัดราชสิทธารามสวดในบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ทำนองกะ
ลูกไปตัวเตะขาพระเจ้า
ทำนองเลื่อนหรือทำนองเคลื่อนได้แก่การสวดที่ว่าคำไม่เน้นความชัดเจนของ
ไม่ไป ไหนอะกินปลานอนไหน เนี่ย ปิดอ่านตัวนี้
นี่ล่าสุดนี่ไปเลยไปดู
คำสวดและเอื้อนเสียงทำนองติดต่อกันไปโดยไม่ให้เสียงขาดตอน
ไปไหน ต้อง
ส่วนทำนองกะแยกเป็นกะเปิดเป็นการสวดที่เน้นการออกเสียงคำสวดชัดเจนและกะปิดเน้นการสวดเอื้อนเสียงยาวต่อเนื่องกันตลอดทั้งบท
เดี๋ยวไปที่ตามยอดที่ก่อน เออยอดมาเจกับตัวเรามาไปที่
ไม่เน้นความชัดเจนของคำสวด
อ๋อ มันเลยเร็วจังกันเดี๋ยว
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
ดูไหมมันได้แต่เปิดข้าวมันได้
พัดของพระพิธีธรรมมีลักษณะเป็นพัดหน้านางคือเป็นใบพัดรูปไข่หรือคล้ายเท้าหน้าของ
ไปได้เลย
ไม่ได้
สตรีมีสี่เล่มเป็นหนึ่งสำรับมีสี่สีซึ่งแสดงความหมายคือแฝงด้วยอนิจจังแห่งสังขาราเมื่อเสียชีวิตแล้วเหลือเพียงสังขารอันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ที่จะสลายไปตามลำดับสีเหลืองคือลมหมดลมหายใจสีแดงคือไฟอุณหภูมิในร่างกายลดลงร่างเริ่มเย็นสีน้ำเงินคือน้ำร่างกายเริ่มเน่าเสียและแห้ง
ถึงร่างบานได้นะ ก้าวกี่ถึง
หายไปและสีเขียวคือดินเหลือแต่ซากและกระดูกผุพังสลายเป็น
อืม ที่เดียวมันกินข้าวแต่เดี๋ยว
อ๋อมันกินข้าวก่อนกันละ
ดิน
เออ ข้าวมาก็กินข้าว
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงกินข้าวถึงวันนี้
นั่นเอง
องคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
ข้าวมานอนชวน
ไม่ป่านนี้ไม่มาที่จังหวะเนี่ย
พระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดจักรวรรดิราชาวาส
ไม่มาเรามา อ่าไม่มาที่กันที่
พระอภิธรรมเป็นปรมัตถธรรมคือธรรมขั้นสูงปัจจุบันพระสงฆ์
ที่กล้าเลย ถ้ามันไปตุกล้าเลยก็ไม่มาเรา
อ๋อ
ใช้ธรรมะหมวดอภิธรรมเป็นบทสวด
โอ้ตัวเองก็
เออ
เพื่อแสดงให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่าเป็นเป็นปรมัตถธรรมที่แท้จริง
อ่าถ้าไม่นอนเนียนไม่มาเรา บ้าน
ตอนนอกเล็กก็ไม่มาก
ชีวิตประกอบด้วยธรรมชาติสองส่วนคือส่วนที่เป็นรูปคือร่างกาย
เออก็ แต่มัน คือไปตุกล้าเสร็จแล้ว
อันประกอบด้วยธรรมชาติสี่อย่าง คือดิน น้ำ ลมไฟ
มากินช่วงกลางคืน
กับส่วนที่เป็นนาม คือจิต เจตสิก ถ้ามองเห็นสัจธรรมของชีวิตตามธรรมชาติด้วยปัญญาญาณ
แต่เราเรียนกินในในที่ที่บ้านเลย
ย่อมบรรลุถึงพระนิพพานคือการดับกิเลส
มานั่งกินคนเดียวที่ตายกิน
ดับทุกข์ได้
เพราะไง จะกินตรงไหนก็กินมา ยาเรา
สำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนจังหวัดต่างๆและที่มาเป็น
มันยาไม่จริง
ไม่ได้คนนอน
ครอบครัวเข้ากราบถวายบังคมพระบรม
คนอื่นนอน
เนี่ยมาจากที่ทางเดียว
ศพ เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชน
มันไม่จริงกันเลยมันนอนแต่เลื่อน
มา
และประเทศชาติมาโดยตลอด
มา
โดยเมื่อขึ้นไปบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ประชาชนตั้งจิตหลอมรวมน้อมสำนึกในพระ
กินที่แปดเลือดเตี้ยแปดถึง มัน แปดเป็นข้าวครับ
อ๋อ
เฮ้ข้าวครับแล้วถึงกินจะ
มหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพ ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่จากส่วนต่างๆ รวมถึงจิตอาสา ร่วมกันอำนวยความสะดวก เช่น การเดินทาง อาหารและน้ำดื่ม การยืมคืนเครื่องแต่งกายการรักษาพยาบาล
โอ้ยที่ที่ที่นอน
และการรักษาความ
มา
เรื่องเส้นเล่นเส้น
ปลอดภัย
อะไรมา
โดยในวันพรุ่งนี้ หนึ่งมกราคม
ที่
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เออที่เจ้า
อัน
สำนักพระราชวังแจ้งงด
คนอยู่เลย
อ๋อ
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
โบราณมันก็ติดเลย
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตลอดทั้งวัน และจะเปิดให้ลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ธรรมดามัน ตกจะถึง
ที่บริเวณสนามตรง
มัน
อืมซึ่งไอ้
ข้ามศาลา
ใกล้เรื่อง
ตรงนี้มันอย่างว่าอ้อมวัดนั่นอยู่นี่
สหไทยสมาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา
อ๋อ
เลย
ถึง สิบเจ็ด
อัน
นาฬิกา
อ๋อ
และเข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โปรดแต่งกายสุภาพ
ขึ้นขึ้นมันก็จะถึงคิด
อ่ะ
จะถึงคิดขึ้น
เอออืม
อืมขึ้นนี่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
เออ
ไม่เคยจบได้มาเลย
ราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของ
เออ
ไม่มาเลยไม่เคยจบ
แก่กำลังพล ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ไม่รู้นี่หนูจะไม่รู้ ตั้งอยู่ด้วยนะ
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จ
เออมันอยู่ตรงไหนเองมาแค่นี้เอง
ไม่มาจากที่เรียนนู่น
พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
เออ เออ
นายณรงค์เทพเสนาผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน
ที่ตาโดนะ ต้น ต้นน้ำมัน ต้นน้ำปานู่น
อ๋อ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้นน้ำปานู่น ถ้าเราไปแต่นี่ตรงอันนี้เลย
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารณัฐวัฒน์นรสารที่รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
แต่น้องเลยน้องใหญ่แล้ว
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ไป อยู่เฉย อืม
ทรงรับผู้บาดเจ็บไว้เป็น
มันอยู่ไม่มาใกล้เลย
นั่นแหละ
คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติ
มันอยู่ได้ก็น้อยมา อืม
มันเป็น
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
นั่นแหละ ที่ร่างมีต้นไม้ บ้านนี้ก็ไอ้เวลาไป
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการตลอดปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เออมีร่างมาเอง
เวลามันตะวันมันโตก็จะว่า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ช่วยกระชับพระราชไมตรีระหว่างราชอาณาจักรไทย
อืม
ไม่ได้เนี่ยที่
กับนานามิตรประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
อืม ร่างอะไรเนี่ยที่ไหน คิดเลยว่ามันอะไรเนี่ย
อืมก็มี ที่ที่เราเราก็มี
อืม
เยอะเนี่ยเป็นตัวเรา
อืม
เออแล้วก็อย่าง เพราะว่าเออ มันใหญ่ไปตักเป็นตรงนี้ อันนี้มันคืออะไร
เออ
มันทำยังไงก็
เออ จำได้ไม่ได้เดียว
อันนั้น ต้อง
ไม่ได้
ต้องตัดอืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระ
มันเป็นอย่างร้านนี้เนี่ย
ใช่
ราชกรณียกิจในทุกด้านเพื่อพัฒนาชาติไทย
เล็กมันเดี๋ยวให้
จะ
ตลอดปี
ว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่ามีคงโลกว่า อืม
โดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งในระดับนานาชาติ คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit เริ่มจาก
เรื่องมัน
ทรงตอบรับไมตรีจิตของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก
ต้องที่ลูกมันเป็นอะไร ลูกมันประมาณ เร็ว
แห่งราชอาณาจักรภูฏาน
อ๋อ คือที่ทำเลย
เออลูกมันต้องคน
ในการทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินเยือน
ยิ่งตกใจคน
ราชอาณาจักรภูฏาน
ลูกมันประมาณเร็วมันใจ
ดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า
ห้องคนเดียว
เออ
ระหว่างวันที่
อัน
ยี่สิบห้า
ไม่ได้
นี้ลูกมัน
ถึงยี่สิบแปด
อ๋อ
ต้องว่า
เมษายน
อัน
สองพันห้าร้อย
อะไรวะ
อันละเอียดอ่ะ
หกสิบแปด นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ
แต่นั้นมัน บอกคงคนเดียว อืม
หรือ State Visit ครั้งแรกในรัชสมัย
มันด้วยนะคนเดียว
หลังทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติ
นี่เราดันเดือดปุ่มอยู่นะ
เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
เยี่ย
แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
แต่นี่ก็มันเลยเลย นี่มันมีตัวไม้ปะไม่ไม้
ตลอดระยะเวลาสี่
ใช่ไหม
วันในการ
อืม
ต้องเสย
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ไม่เล่นนั่นนั่น
ณราชอาณาจักรภูฏาน
ไม่คนเล่น
ทรงได้รับการถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ
แต่คนเยอะแยะมากเลย
อันเนื้อไม่ไปกับคนเดียว
มันเป็นนก นกมา
อืม
มันจะมันก็นก
อืม ไม่ใช่ไม่ได้
อืมไม่ได้ไม่ได้
อืม อืม แต่น้อยไม่เลย ไม่มี
มันไว้ ได้ จ้า มาจ้าก็ไม่ใช่จ้า
ทรงพบกับบุคคลสำคัญเช่น
ไม่อืม
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก
ไปกี่คนเลย
ไอ้รู้เนี่ย
สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่
คุณจะรู้
อ๋อจะรู้เนี่ยมาก
สี่ พระราชวงศ์ภูฏาน
เออ
ประธานคณะบรรพชิตภูฏาน
ซึ่งจ่ายเอง ตายเลย
ซึ่งมีตำแหน่งเทียบเท่า
อ่าให้ตายเลย
อืม
ไปเลย
สมเด็จพระสังฆราชของไทย
ตายแล้ว
นายกรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่
นี่คนมัน
เออตัวน้องลูกเหลือไปแล้ว
ระดับสูงฝ่ายภูฏาน และได้ทอดพระเนตรโครงการตามพระราชดำริ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออน้องก็รู้
ต่างๆที่เกิดจากพระราชดำริของพระราชวงศ์ภูฏาน
อืม ใช่คนเลย กันเลย
รวมถึงโครงการหลวงของราชอาณาจักร
ถ้าคนจะมาแบบนี้ คน
อ๋อ
ภูฏาน
จะรู้
อันเป็นผลสืบเนื่องจากความร่วมมือทางวิชาการ
เด็กจะร้อง ใช่คนเลยอะไร
ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานฝ่ายภูฏาน
อืมเลย
เออ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุ
เออ
สิบหก องค์
ที่หน้าอย่างนี้
ที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
นี่ไอ้ตัวนี้
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ลองดูจ้า ใจ
เออน้องตีเจ้า
ประทานถวายแด่ สมเด็จพระ
ใจนี่
น้องจ่ายเองนั่นน่ะ
ราชาธิบดีแห่งภูฏาน
เออ
สำหรับประดิษฐาน
ได้นี่
ณราชอาณาจักรภูฏานเป็นการถาวร
นี่นี่น้อง
เพื่อเป็นสุภนิมิตแห่งมิตรภาพของคณะสงฆ์และประชาชนชาวไทย
นี่ นี่ตัวมีเราก็ มากัน มามา
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็น
ตัวเราอยู่ตัวเรา
นั่น
ทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
มาน้องโบ
นับเป็นอีกก้าวสำคัญ
มัน
อืม
ของประวัติศาสตร์ ราชอาณาจักรไทย
มันเปลี่ยนแล้ว
และราชอาณาจักรภูฏาน
อืม
กระตุ้นให้ประชาชนเกิดความเข้าใจ สนใจในวิถีชีวิต
แต่เด็กเราเรียนมันก็
สังคม และวัฒนธรรมระหว่างกัน
มัน ไอ้ความ
ช่วยยกระดับความสัมพันธ์อันดี
เดี๋ยวนั่นโตเลย
ทั้งในระดับพระราชวงศ์
อ่ะ เรื่องนี้ก็เลย
และระดับรัฐบาล
รู้ว่า
อ๋อ
ซึ่งเป็นระดับสูงสุด
เป็นเกี่ยวกับเวลา
เออ
ระหว่างสองชาติ
เวลาทำงานเรา
ให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เออลูกหมู่บ้านไว้คนหาแต่มัน
อ่านั่นแหละ
อันจะนำไปสู่ความ
เออตอน
ได้
ร่วมมือในด้านต่างๆใน
มัน
นั่น
อนาคต
แต่นั่น
ข้างบ้าน
ก่อเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
แม่ แม่ อ่า
ของทั้งสองราชอาณาจักร
ได้ตัวรู้นั่นเลย
นู่นอะไรกัน
สมดังพระราช
นั่น
แต่ต้อง
ปณิธาน
นู่นคนมันรู้มากี่เดือนแล้ว ไม่เจ๋ง
มันก็เจ้า มันนั่นนั่นนั่น คุณเจ้าที่ตรงนั้น
มันไม่มันไม่เดินได้
และในโอกาสฉลองครบ
เออมา
ห้าสิบปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการ
นี่มันข้างห้องตก
เออก็คุณนุ่งคุณเจ้าพี่
ทูตไทยจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จ
เออนั่นเออได้ใกล้
เออนั่นแหละ
พระนางเจ้าพระบรมราชินี
แต่ต้องไป ห้อง
อืม
ทรงตอบรับคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง
มันที่ต้อง รับเสียช่วงห้อง
อืม
ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
มัน
อืม
เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนอย่างเป็นทางการ
ต้องพูดเจ้ามันต้องไป
ระหว่างวันที่
ตั้ง
สิบสาม
นะ
ถึง สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
แล้วได้กล้อง
แรก
หกสิบแปด
เออ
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 ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญระหว่างไทยและ
ซึ่งคุณโกนอนไปเลย
ได้แล้วเลยนะตรงนั้นนะกล้อง
จีน ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นั่นนั่นนั่นตอนได้
ทรงเป็นพระมหา
กล้องอะไร
ได้
กษัตริย์ไทยพระองค์แรก
จุดตรงนั้นเยอะนะนาทีมันนะ
ที่เสด็จพระราชดำเนินเยือน
อืม นั่นได้ได้
สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ
ที่ทางนี่อ่ะ นี่กล้องเฮ้ยรัน
ตลอด ห้า วันของการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ชาติกระตุ้ง
อ่ะป้องมันไป
ณกรุงปักกิ่ง
เออ
เออ
ทรงได้รับการถวายพระเกียรติอย่างสูงสุด
ขึ้นเดียวแค่วันก็ติดขึ้นมาถึง
จากนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
เออต้องตั้งห้อง คุณพ่อ
และนางเผอลี่หยวนภริยา
ตัวว่าไปสองก็ไม่นู่น
โดยมีพิธีรับ
อืม
แต่มันไม่
เสด็จเป็นทางการอย่าง
เออเออ
เออมันไป
ยิ่งใหญ่ ณมหา
เออ
นั่นมันไปก็ไปเลย
ศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง
อืม
ตั้งเลยตั้งแต่ก็ไม่ต้อง
อืม
เออ เออนั่นเจอเนี่ยถึงก็ต้องคนเนี่ย
ก็จะ
โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถาน
มันเนี่ย มันติดเนี่ย
มันมันใกล้ท้องมันได้
กับประธานาธิบดีและภริยา
มัน
และ
ได้
ในกล้องนี้มันได้อะไรเนี่ย
นายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐ
แต่นั่นแหละ
เออ
ประชาชนจีน
แต่นี่ใกล้เรา
นอกจาก
อืม
นี่เลิกนาทีเลิก
ทรงได้พบกับบุคคลสำคัญแล้ว
อืม
ยังได้ทอดพระเนตรความ
ไม่ใกล้มัน
มันมันมัน
ก้าวหน้าทาง
มันเจ้าเดียว
ใกล้คนเดียว
เทคโนโลยี
มันคนที่มันเจ้าเยอะมัน
ทั้งหุ่นยนต์ปัญญา
มัน
เจ้าเยอะ
ประดิษฐ์
ไม่จริงหรอกอืม
เอ้ย
การพัฒนาเทคโนโลยีการศึกษา
นี่ข้างเยอะอะไรมาจะมาเลยมัน
ด้วยแพลตฟอร์มการศึกษาอัจฉริยะระดับชาติ
เออคือคนเตีย
มัน
เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาให้กับเด็ก
มันเจอของอะไรมา
เออ
ในพื้นที่ห่างไกล
ซื้อมาพูดที่
รวมถึงเมือง
ของ
มันโลกที่คนช่องคน
อวกาศ หน่วยงานที่กำกับดูแลกิจการอวกาศและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศสมัยใหม่
คนสองชาม ก็ใช่คนหนึ่งสอง
เออสองใกล้นี่คือ
การปล่อยดาวเทียม และยานอวกาศของจีน
ก็หนึ่งสองใจคนเนี่ยยิ่งมันอยู่ใกล้ท้องอยู่เลยลูกมัน
ทรงสักการะ
ได้ใกล้
แต่ว่า
พระพุทธ
อ่ะ
แต่
รูปพระศากยมุนี
ไม่รู้ดี
ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่
จะได้
สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
สร้างแบบไปเจอ
ได้ประทานมาประดิษฐาน
ตั้งเมื่อวานเลย
ณ วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
นี่ ลูกการ
วัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้ว
ตอน ก็ไปกับมันเที่ยวนะสักคนในไรไม่รู้
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย
มันก็มันต้องแกะ หรือว่า แเดี๋ยวบ้าง
การจัดนิทรรศการหมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดร
แนวทาง มันได้
เป็นการแสดงนิทรรศการโบราณ
น้ำอืม
ต้องได้
วัตถุฉลอง ห้าสิบ
อืม
ตัวทาง
ปี ความสัมพันธ์ทางการ
มาเลย
อืม
ทูตไทยจีน
ว่า
อันนี้จ้ะ
ซึ่งกรมศิลปากรได้นำวัตถุโบราณ
เวลาทำไม่ทันเลย
และศิลปวัตถุชิ้นสำคัญ
อันนี้จริงเลยไม่ทัน
เป็น
ไปจัดแสดง
เวลามาที่เวลาเดินทางตอนแรก
ร่วมกับพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม
ลง ไปทางเป็น
นี่
ระหว่างไทยและจีน
ต้องไปอ่านเดียวหรอ
อ้าตาย
ที่สานต่อมาหลาย
อืม
ไม่เลย
ศตวรรษ
อืม นาทีก็ลึก
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่าง
อืม
เนี่ย
ประเทศอย่างเป็นทางการ
เออนาทีก็เลิกนะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โง่อะไร
ห่วง
และสมเด็จพระนางเจ้า
พวงก็เลิก
นั่น
พระบรมราชินี
นั่น
ทำให้ได้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ
มาอันนี้อย่างนี้
มันอะไร
ของแต่ละประเทศ
อะไร
รวมถึงความเชื่อมโยงด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
มาเลย เออถ้าว่าไม่เธอมันก็ต้องไปได้
นำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้น
นั่นแหละ
ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ
อืม
อะไรไม่ก็จะลุง
และประชาชนสืบไป
อืม อันนี้คือเรื่องนี้
อืม อืมเลยมันก็ก็จะแต่ ทำตาเป็นแบบก่อสร้างได้เป็นแบบการล้าง
อ่าใช่ อ่า ที่ที่เนี่ย
เออต่อไปเออเลย
อืมอืม
เลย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 ไป
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะครับหลาย
วัสดุก่อสร้างได้เป็นแบบการล้าง
นั่น
คนเตรียมตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล
วัสดุก่อสร้างแต่ได้ ก็อยากได้อ่ะ
ธรรมเนียมนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อใดขอเชิญชมครับ
คุยดูเถอะ
อ่าตัวเองตัวเอง
เมื่อไรจะไม่ต้องไปมาเลย
ตัวเองตัวเอง ตัวเองตัวเองก็ดูแลกัน
อืม มาแล้วก็ต้องห้ามไป
เออ
แต่ก็เสียอย่างนี้
อืม
ต้องห้ามไป
จดหมายเหตุกรุงศรี
อันนี้นะ
ในเช้าวันที่หนึ่งมกราคมแสงแรกของปีใหม่มาพร้อมเสียงระฆังในวัด
เพื่อของตีของตีของไป
และแถวของผู้คนที่พร้อมใจกันออกมาตักบาตรเพื่อรับมงคลแรกของปี
เจ้า
ชาวพุทธเชื่อว่าการตักบาตรในวันปีใหม่ เป็นการเริ่มต้นชีวิตด้วยความดี
ง่ายเลย
สร้างกุศลให้ตัวเองและครอบครัว หลายพื้นที่จัดสถานที่พิเศษเพื่อรองรับ
เรื่องต้นไม้
การจะก็ถึง
พุทธศาสนิกชน เช่นกรุงเทพมหานคร
นั่นแหละ
จะจัดพิธีตักบาตรพระภิกษุจำนวนมากที่ท้องสนามหลวง และในต่างจังหวัดมีการตักบาตรตามวัดสำคัญประจำจังหวัดและในชุมชน
คือว่ารู้เรื่องก่อนมันนั่นก็ไม่ได้
โดยมากนิยมตักบาตรพระเก้ารูปตามความเชื่อเรื่องเลขมงคล
เออ เลย นี่คือประตูมันก็ได้
เพื่อให้ชีวิตในปีถัดไปราบรื่นและมีชัย
ก็ไปกัน มานั่งกัน
บรรยากาศในเช้าวันปีใหม่ของชาวพุทธ แม้จะเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยพลังศรัทธา
ประตูมันก็จะมันมี
ตัวเองไม่ได้ตัว
ความตั้งใจ
อืมเอง
และแววตาที่เปล่ง
เอง
เรา
ประกาย
เอง
อัน
สะท้อนว่าปีใหม่นี้เราทุกคนยังคงเชื่อมั่นในความดี
คุณยิ้มอะไรกันยิ้มเต อืม
ตกน้ำตกน้ำ
และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยใจที่เบิก
เจน้ำเลย
เออตกน้ำ
บาน
ตัวไม่เลย
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
เล็กเลยเลยแต่ยิ้ม
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ารับชมสเก็ตข่าวค่ะ
อันนี้เปิดจุดเงินจะยิ้มให้ตัวเจ้า
เออเออ เออเออ
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม เอส ยี่สิบหกโก
เออล้างมือ
สามผสมแอลฟาสฟิงโกไมอีลิน
แล้วตัว
จินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก โก สาม และ เอสยี่สิบหกโก
ถ้าอยู่เป็นเป็นไม่จริง
โปรสี่เพื่อนๆมากันแล้ว Ready?
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เออไม่เอาไม่เอา
นั่ง
ที่
มีอะไรไม่สนับสนุน
เฮเซลนัทหอมกรุ่นช็อกโกแลตเนียนนุ่ม เฟอร์เรโร โรเชอร์ ของขวัญที่ใช่สำหรับเพื่อนที่รู้ใจ
กลับมาช่วงนี้ไปพบกับสเก็ตข่าวในวันส่งท้ายปีนะครับติดตามกับคุณสอนสวัสดิ์เลยครับ
safan พอแล้วของตั้งเอาไปเอาเอา
ไม่มีที่
ไม่มีที่ช้าได้
อืม
ก็นั้น เอามาไม่
หกสิบห้า
เออพอแล้ว
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่มีเวลา
ไม่